ผ่านไปฮะ คาถามหานิยมนะครับ ขอบคุณจากคุณแม่จ๋าขอบคุณครับ แม่มนต์หน้าไปจ้ะ โอเคนะจ๊ะ โอเค นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับป้าแม่หมอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสิบแปดเจอกันได้เลยนะ สวยงาม ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับฮะ สวยงามชมแม่เหรอชมวงมาลัย โอ้ยจริงเลยเชียว เมาอย่างจ้า เมาไหม ไม่นะ แหมอยากซื้อที่เป่ามาให้เป่าเหลือเกิน นะ อืม เมื่อกี้เขาน้อยใจบอกว่าไม่มีใครยืนถ่ายรูปให้เขาเลยเห็นไหมล่ะ เนี่ยเขายืนรอจนหัวม่วงแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยอ๋อเขาย้อมเนี่ย ขอบคุณครับ เอาอะไรนะเอาอะไรนะเอาอะไรล่ะเถียงกันอยู่ โอเคน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ นี่นะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ เอามา เดี๋ยวดื่มน้ำสักนิดนึง นะตอนนี้ผู้จัดการไม่สนใจแล้วกำลังรับตังค์อยู่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ มาคุณแม่มา โอเคจ้าอีกสักสามท่านนะเดี๋ยวเราร้องเพลงกันต่อขอบคุณมากครับนะ นะ จริงๆคุณแม่นี่ใจแข็งกันมากนะนั่งกินกันไม่แบ่งนักร้องสักคำ นะใจแข็งมาก ขอบคุณครับ อันนี้อะไรครับ ให้น้องโบ จากแม่กุลไอ้หนักๆอย่างงี้ แม่ซื้อเหล้าให้อีกแล้วมั้งเนี่ยลองเปิดดูเอาน้ำมากินก่อน อ่ะ อร่อยไหมน้ำอ่ะ แม่เคยกินน้ำไหมล่ะ รสชาติเดียวกัน ฮะ อร่อยอุ้ยน้ำคนละสีซะด้วย อ้าวมาเพลงมาจ้ะ ได้ครับได้ครับ ได้ครับแต่โบระวังแตกนะคุณแม่เขาบอก ขอบคุณครับ ดวงตาซื่อๆนี่หรือคือคนอกหัก ใครใจดำนักถึงมาคิดหักอกเธอ บ้านอยู่ไกลกัน ทุกวันเห็นเธอนั่งเมื่อ แอบมองไป เสมอจึงรู้ว่าเธอผิดหวัง แววตาโศกเศร้า เงียบเหงาดวงใจบาดเจ็บ น้ำพายตำเล็บ คงเจ็บไม่เอ้าต้นฉบับ ทุกเรื่องของแพงยังพอออกแรงช่วยมั่ง ทุกเรื่องความผิดหวัง ที่ได้แต่นั่งเห็นใจ ร้องไห้ เถิดถ้ามันอัดอั้นอุรา ปล่อยให้น้ำตาล้างตาจะได้สดใส ความสาวเหลือเศษด้วยอุบัติเหตุหัวใจ เห็นเธอร้องไห้อย่าพอใจไปร้องน้ำตา คอยเอาแก้วแตก มาล้อมทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ขมก็จะกลืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี้นามาเป็นแก้วตา คนจน เมื่อกี้พี่ดำรงวงทองนะครับนะฮะโอ้โห ยืนถ่ายหนูก็นึกว่าไกลขอบคุณมากครับ แม่ทำไมถ่ายไกลจังลองถ่ายใกล้ๆดิ ขอบคุณครับ คอยเอาแก้วแตกมาล้อมทำเป็นแก้วใหม่ จะนานเพียงไหน คอยได้ไม่หวั่นเวลา หวานก็จะอม ขมก็จะกลืนไม่ว่า จะเก็บเศษแก้วนี้นะมาเป็นแก้วตา คนจน ขอบพระคุณมากครับผมเก็บเศษแก้วครับนะฮะพอดีใช้ดนตรีของพี่ดำรงเขาด้วยนะฮะ